消えろ外野ども、兄弟喧嘩の途中だ。
เยอะ ตัวคิวรัวๆ ไม่เข้าให้มันรู้ไปดีไอ้ นี่ไง ฮิโตชิริน ก็กล่าวสวัสดีกันด้วยครับผมพ่อผมแอดเกมมันจะไม่ได้เกม Roblox อยู่ในแบบ Blue Lock นะครับผมมันจะเป็น striker อันดับหนึ่งของ โลกให้ได้นะครับผมวันนี้ผมมาเล่นลิงนะครับฮิโตชิรินโอเคแต่เข้าไปในเกมกันเลยนะครับผมไป มารอบนี้มาเล่นสไตล์ลินนะครับผม มา อุ้ย ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ เกมเนี้ย มันกลับมาเล่นเว้ย ยิงบอทเหมือนเดิมเฮ้ย เอ้า บอทแม่งเก่งว่ะ เราก็โง่วะเฮ้ยเดี๋ยวนี้บอทมันเก่งขึ้น ดูแลเดี๋ยวนี้บอทมันเก่งขึ้นเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้บอทเก่งขึ้นเว้ยอย่าดูถูกบอท นั่นบอทมันเก่งขึ้นจริงหรือกวากลงวะ เชี่ยไม่ได้เล่นนานโอ้โห
俺やってみる。
แม่งโดนยิงได้เลย คนแม่ง นี่
瞬間吸収。
เอาวะ นางอิเซจิโร่มาแล้ว
はじめまして。俺が凪誠士郎だ。
กันให้ได้เพื่อนเอ้ยสวยไกลเกิน สวยๆไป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  เชี่ยนี่จ้า มันเยอะจังวะอ๋อ มีสามคนหรือไม่สี่ แต่ไม่มีโก เฮ้ยนางอิเซจิโร่มันดูโหดมันบัฟเหรอวะ พอได้ไหมโอ้โหเพื่อนแย่งกูอีก อีโก้กู เอ้ยไม่ใช่ skill ใส่ bot อะ bot จริงปะวะ มีผู้ชมหนึ่งคน อ้าวไม่มีกองหน้า เอาอย่างนี้กดซีเป็น ใจเย็นเฮ้ย ไป ฮะ ยังไปหาแบบให้แบบเราแบบมาเลยบอลมานี่เลยอ่ะ กูจะเอียงละ ต้องเอียงแบบเอียงอีกอ่ะ เล่นลินยังไม่เพิ่งกลับมาเล่นอ่ะ มันรอ skill โอ้ยเฮียไม่น่าโยนเลย เข้าเถอะ ไอ้เฮียเมมตั้งนานซิ่งเงียบๆนี่คือเมมนั่นเนี่ยครับน้องๆพี่โคตรตึงโคตรอันตรายอ่ะ โอ้โหฝั่งนู้นมาล้อมพี่พี่ยังหนีรอด เฮ้ยเฮ้ยไม่ทัน skill ของตัวอะไรอีกเนี่ย โอ้โหเพิ่งกลับมาเล่นแบบไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย อ่ะสวยดิน้อง ชอบดิ เฮ้ยไอ้เชี่ยเอียงโอ้ พองี้ไม่เอียง อะไรเต็มตัว ปิงกูเหรอ ฮะ เข้าเหอะเออ3-1เว้ยต่อไปรอบต่อไปอติเว้ย เออเยอืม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  เฮ้ยกูขออีโก้หน่อยดิ
消えろガイアども、兄弟喧嘩の途中だ。
เยอะ ตัวคิวรัวๆไม่เข้าให้มันรู้ไปดีไอ นี่ไง ฮิโตชิริน เป็นไงล่ะเข้าโฟแต่ขยี้ให้หมด เรียบร้อย เฮ้ยเชี่ย โอ้โหคิมมี่ โอ้โหโอเคโอเคโอ้ปีนแต่ละคน แฟนคลับเยอะมากสี่คนทำเองอะน้อง เออ 6-1เว้ยสวยสวยน้องช้า ลำไปลำไป อ๋อจบแล้วครับ6-1คืออะไรอ่ะ อืม 3-4อะฮะของหนูไม่มีโกนะ เว้ยสุโพลิ่งดีกว่าทุกคน เกือบไป เผื่อได้แบบ world class น่ารักที่สุด โอเค ก็ลิงก็ประมาณนี้นะครับผมก็เล่นนะครับมาแป๊บเดียวนะครับผมแค่ตาเดียวก็พอแล้วเอาไว้ปึงเกินอ่ะเดี๋ยวต่อไปจะไปเล่นฟูรินามิเนี่ย คุนิกามินะฮะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับ รับชมนะครับขอบคุณมากครับ ไว้ติดตามกัน ใหม่คลิปหน้าครับครั้งหน้าก็เป็นคุนินามินะครับผมเดี๋ยวผมตัดให้ทันให้เสร็จอย่างรวดเร็วนะครับผมขอโทษที่หายไปนานนะขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณมากครับ